อันนี้เป็นคิวงานนะ วันนี้ล่าจะต้องไปสัมภาษณ์2งาน แล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีโชว์ตัวอีก3อีเวนต์แล้ววันมะรืนเนี่ยก็จะต้องไปออกรายการร้องเพลง ลูกค้าเนี่ยเขาขอให้ล่าร้อง2เพลง หลังจากนั้นก็จะมีการสัมภาษณ์ต่อ ส่วนอีกวันเนี่ยล่าก็ต้องไปออก
นี่ พักหายใจบ้างสิ
อ๋อผมหายใจอยู่ครับไม่ได้กั้นหายใจเลย
ผมไม่ได้หมายถึงคุณ ผมหมายถึงล่า ทำไมถึงมีงานทุกวันเลย ให้ล่าพักหายใจบ้าง
งานทุกวันไม่เท่าไหร่ งานฟรีทั้งนั้นเลย เงินก็นิดเดียว ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
นักร้องหน้าใหม่ต้องเดินสายโปรโมตตัวเอง ไม่เต็มใจทำงั้นเหรอ ถ้าทำไม่ได้ ก็ไปหางานอื่นทำซะ
ฉันยังไม่ได้พูดสักคำว่าทำไม่ได้
ตี เธอต้องขยันให้มากๆนะ เพราะตอนเนี้ยก็คงจะมีแค่เธอคนเดียวที่ต้องหาเลี้ยงคนทั้งวง คงจะลำบากน่าดูเนาะ
หมายความว่ายังไง
เอ้า ตอนนี้พวกเธอยังไม่รู้อีกเหรอ ฉันจะบอกให้เอาบุญก็ได้ ตอนเนี้ยวงฮักสะเดิดโดนดองน่าสงสารมากเลยอ่ะ ป่านเนี้ยคงจะฝันกลางวันว่าได้ทำเพลง ยังไม่รู้ตัวอีกว่าโดนหลอก
ต่อมา
หนูขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรก็ว่ามา
เรื่องวงฮักสะเดิด วงฮักสะเดิดจะไม่มีวันได้ทำเพลงมันเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
ฉันเคยเตือนเธอแล้ว ถ้าไม่อยากให้คนรอบตัวของเธอต้องเดือดร้อน เลิกยุ่งกับภูไทยซะ
แต่พ่อตั้งใจทำเพลง ทุกคนในวงก็ตั้งใจ คุณทำแบบนี้ไม่ถูก คุณโกรธหนูทำไมคุณไม่ลงที่หนูล่ะคะ
เธอเองยังใช้ลูกฉันเป็นเครื่องมือ แล้วทำไมฉันจะใช้พวกเธอบ้างไม่ได้ ฉันขอพูดกับเธอเป็นครั้งสุดท้าย เลิกยุ่งเกี่ยวกับภูไทย ไม่อย่างนั้นพวกเธอ ตกงานแน่ แล้วไปรับงานที่อื่นไม่ได้ด้วย เพราะยังติดสัญญากับศรีวนาย5 ปี ถ้ายังขืนดื้อ คอยดู พ่อกับพวกของเธอเนี่ยอดตายแน่
สาวน้อยร้อยไมค์